แผ่นนี้เป็นแผ่นเกม Gran Turismo 2001 Tokyo นะครับ ตัวแผ่นผมทำการแก้ไขให้มีไฟล์เซฟอยู่ในตัวแผ่นนะ ดังนั้นก็คือ จะมีตัวไฟล์เซฟ เคลียร์ทุกอย่าง 100% อยู่ในแผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือให้เราลงเซฟก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าไปเล่นโหลดเซฟขึ้นมานะครับ หรือจะเล่นแบบ เก็บเองก็ได้ครับ ก็ไม่ต้องไปลงไฟล์เซฟนะ พื้นที่ใช้ในการเซฟเกมนะครับ ประมาณอยู่ 105 KB นะครับหมายถึงว่าเมมเซฟคุณต้องมีพื้นที่เหลือประมาณ 105 KB ในการเซฟเกมด้วยนะครับ ใส่แผ่นเหมือนใส่แผ่นปกติเลยนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวเกม ตัวนี้คือโปรแกรมลงไฟล์เซฟนะครับ ก็คือตัวเกม Gran Turismo หรือ GT นั่นนะครับ โตเกียว 2001 นะครับ ถ้าอยากเล่นไปเลยก็อันนี้เลยครับ กดเข้าเล่นเกมได้เลย แล้วก็ไปเล่นเก็บเซฟเก็บรถเอาเองได้นะครับ ถ้าอยากจะใช้ฝีมือ แต่ถ้าเกิดไม่อยากใช้ฝีมือ หรืออยากจะเอาเซฟที่มีทุกอย่างคีย์ 100% มีปลดล็อกรถหมดทุกอย่างแล้วก็ลงไฟล์เซฟซะนะครับด้านมาทางขวานะครับ แล้วกดกากบาทเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลงเบื้องต้นนะครับ ส่วนการลงจริงๆมันจะอยู่ในคู่มือด้านหลังก็คือเป็นปกด้านหลังนะครับ ผมมีรายละเอียดไว้ด้านหลังแล้วนะ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ถ้าใครเคยซื้อแผ่นจากผมจะรู้วิธีการลงอยู่แล้วนะ ก็วิธีการลงก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ใครยังไม่เคยซื้อก็ตามนี้ได้เลย เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วกดวงกลมเลยครับ เลือกมาที่ CDFS นะครับ เอาสีแดงเลื่อนมานะครับ แล้วก็กดวงกลม ให้เราหาคำว่า GT Concept นี่นะครับ GT 2001 Tokyo .psu นะครับ ใช้พื้นที่ 101 KB นะครับ ก็คือประมาณ 103 KB นั่นแหละครับ เก็บเอาไว้ให้คุณต้องมีพื้นที่ในการลงเซฟนะ เลือกสีแดงมาที่ตรงนี้นะครับ GT 2001 Tokyo นี่นะครับ แล้วกด R1 ครับ ลูกศรอยู่ที่ Copy ใช่ไหมครับ ให้กดวงกลมได้เลยนะครับ เพราะเราต้องเลือกที่ Copy มันอยู่ที่ Copy อยู่แล้ว ก็กดวงกลมได้เลย แล้วจุดสีเขียวตรงนี้จะขึ้นมาครับ เมื่อจุดสีเขียวขึ้นมาแล้วก็กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับ เลือกมาที่ MC0 ก็คือ Mem Save ที่คุณเสียบอยู่นั่นแหละครับ เลื่อนสีแดงมาที่ MC0 นะครับ ช่องแรกนะครับ เราไม่เสียบช่อง2นะ เสียบช่องแรกนะครับ เลื่อนมาที่ MC0 แล้วก็กดวงกลม แล้วก็กด R1 ได้เลยครับ ดูพื้นที่ตรงนี้นะครับ 100 KB นะครับ 105 KB นะครับ ดูที่ตรงนี้ ของผมมี 1,000.0 KB นะครับ ผมมี 1 เมกก็คือ 1,000 KB นั้นพื้นที่ผมพอในการลงเซฟอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าของคุณมีไม่ถึง 100 KB นะครับ ก็ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับ หรือถ้ามีเซฟเดิมอยู่ก็เซฟทับได้เลย นั่นก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปลบเซฟครับ ผมกด R1 นะครับ จะก๊อปเซฟลง เลือกคำว่า PSU Paste นี่ตรงนี้นะครับPSU Paste ตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้ นะครับ เลื่อนสีลูกศรชี้มา แล้วกดวงกลมได้เลยครับ ถ้ามันถามแบบนี้นะครับ แสดงว่าเรามีเซฟเดิมอยู่นะครับ มันจะถามว่าเราจะเซฟทับไหม overwrite ทับไหม กดโอเคไปเลยครับ มันจะเซฟทับของเก่านะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากเซฟทับของเก่า คุณหาเมมตัวอื่นมาแทนหรือ ไปก๊อปเซฟเก็บไว้ก่อนนะครับผมเซฟทับเลย แต่ถ้าเกิดมันไม่ถาม มันจะทำการ Copy เลย แสดงว่าเมมเซฟคุณยังไม่มีเซฟเกมนี้อยู่ มันจะก๊อปให้เลย มันจะไม่ถาม อ่ะ เสร็จแล้วครับ แค่นั้นเองจบ นะครับ พอข้อความหายไปเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ผมจะมาลองเกมให้ดูนะ ปิดเปิดเครื่องใหม่ได้เลยครับ เซฟลงแค่ครั้งเดียวครับ แล้วเราไม่ต้องลงอีกแล้ว นอกจากว่าคุณลบเซฟทิ้งหรือเซฟหายเซฟหลุดก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดเซฟยังอยู่ก็ไม่ต้องลงแล้วครับ ใส่แผ่นแล้วก็เลือกหน้าจอเลือกที่รูปแรกได้เลยนะครับ เพื่อเข้าเกม เลือกที่อันแรกนี่เลยครับ กดกากบาทเข้าไปเลยครับ เมมเซฟผมยังเสียบอยู่นะ ผมใช้สีแดงให้เห็นนะครับ ถ้าเป็นสีดำเดี๋ยวอาจจะมองไม่ออก อันนี้คือสีแดงก็คือเมมเซฟผมนั่นแหละครับ ตัวเกมมันจะโหลดเซฟอัตโนมัติให้เลยนะครับ เพราะเรามีเซฟอยู่แล้วนะ นะครับ อันนี้เขาโหลดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โหลดเลยอัตโนมัติ กล้องบางทีมันจะมัวๆนะครับ เพราะว่ามันโฟกัสไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสโอเค ผมไม่โหลดแล้วนะครับ มันโหลดตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเกิดคุณมาเสียบ test มาเสียบเซฟทีหลังก็เลือกที่โหลดนะครับ ผมเลือกที่ game start ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโหลดเซฟตั้งแต่ต้นแล้ว ผมจะเช็คให้ดูนะครับว่ามันปลดล็อกทั้งหมด 100% หรือยัง มาที่ game status นะครับ เห็นไหมครับ 100% ทุกอย่างปลดล็อกหมดแล้ว ถ้วยรางวัลมีหมดแล้ว อันนี้คือมันเป็นเซฟที่ปลดล็อกทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ ก็คือสามารถมีรถมาใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเก็บเองก็ทำได้นะครับ ก็อย่าไปติดตั้งอย่าไปลงเซฟเท่านั้นเอง คุณก็เล่นปกติไปเลย แล้วก็ไปเล่นเซฟเก็บเอา เหมือนแผ่นทั่วไปที่เขาขายกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวแผ่นนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยว โอเค